ค่ะทุกคนวันนี้น้องเอ็มที่จะพามาดูเห็ดนะคะ
นี่กำลังงอกเต็มเลย
นี่อะแม่หนูเจอใบอันนี้ด้วย
ไม่ใช่กำลังงอกกำลังขึ้น
นี่แม่
ครับ
เก็บแล้ววางเลย
อ่ะอ่ะ
นี่หนูเจอส้มตรงนี้ด้วย
เพลงมีพริกไหม
ครับอ่ะเก็บเก็บ
ใช่เห็นมีพริกไหม
ไม่ใช่มันเป็นเห็ดกินได้
เห็ดกินได้นี่แหละเอา
นี่หนูเจอขอบๆตรงนี้เลยไม่มีใครเจอเลย
อืมไหน
ดูดิเฮ้ยนี่จะมาจะมาอีกนั่น
โอ้ย
โอ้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 อย่าอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะเก็บ
เอาไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้เดี๋ยวมันอันนี้อ่ะ พี่ตั้นได้ไหม
เรียนยังจบ มัน
หมดยัง
หมดละหมดละ
นี่นี่นี่หัว
หัวเล็กเออเก็บไปด้วยเนี่ยเออไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่อ่ะ อ่ะมามามาเดินดูอีก เดินดูเรื่อยๆน้องทีมานี่ว่ะ
ไอ้ห่า
เยอะไหม
เฮ้ยเห็ดอันนี้ เนี่ย เอาไหม
เอามา
อึ๊บ เดี๋ยวนะ
อืม
แม่ระวังกิ้งกือด้วย
ค่ะ
กิ้งกืออยู่ใกล้ๆตัวอันนี้ สวัสดีค่ะนี่ค่ะเห็ดที่น้องเอ็นทีเจอ
อืมนี่อ่ะ
แม่เดี๋ยวหนูลงไปเก็บให้เองนะหนูตัวเล็กนะ
อ๋อเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวตก
เดี๋ยวจม
นี่ด้วย
นู่น
น้ำตาย
อ่ะ
แม่แล้วไอ้หัวนั่นน่ะ นั่นน่ะไอ้สองหัวนั่นน่ะ
เดี๋ยวหนูไปเฝ้าอันนั้น
ระวังสวยๆเลย
อันเดิมก่อนเด้อ
นี่
เดี๋ยวหนูเก็บให้
นี่ดอกเห็ดกำลังผุดขึ้นเห็ดละโงก นะคะ นี่ กำลังออกดอกขึ้นเลย